เป็นเพราะคนอย่างฉันไม่เคยจะลองและเปลี่ยนความคิดอะไรผ่านมาไม่เคยเข้าใจก็พอใจจะเป็นอย่างนั้นไปเป็นเหมือนเดิมก็คิดว่าดีสุขใจที่มีแค่นี้ทุกวันไม่เคยแม้จะเลี้ยวมอง ไม่รู้ไม่เข้าใจ จน วันที่ได้พบเธอก็ทำให้คนอย่างฉันมันได้เจอ ชีวิตที่ขาดหาย เปลี่ยนโลกใบเดิมที่เคยคุ้นตาให้มันยิ่งน่าค้นหา หยุดชีวิตจำเจที่ผ่านมา มากมายสิ่งที่งดงามเติมแต่งให้มันดียิ่งกว่า สุขกว่าครั้งเดิมๆแค่วันที่เราได้พบกัน อะไรที่เคยมองข้ามมันไปสุขใจที่มีดูน้อยเกินไปผ่านมาไม่เคยเข้าใจ แต่วันนี้มันเปลี่ยนไป เพียงวันที่ได้พบเธอก็ทำให้คนอย่างฉันมันได้เจอ ชีวิตที่ขาดหาย เปลี่ยนโลกใบเดิมที่เคยคุ้นตาให้มันยิ่งน่าค้นหา หยุดชีวิตจำเจที่ผ่านมา มากมายสิ่งที่งดงามเติมแต่งให้มันดียิ่งกว่า สุขกว่าครั้งเดิมๆแค่วันที่เราได้พบกัน
สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับผมก็เป็นผู้แบบที่เข้าร่วมกิจกรรม Cornetto นะครับผมก่อนอื่นแนะนำเลยแนะนำตัวตำแหน่ง
ใช่แล้ว
ครับอ๋อ
ครับ
ผมชื่อสมายนะครับร้องนำครับ
คิวค่ะเปียโนค่ะ
แล้วชื่อวงชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสมายแอนคิวครับ
Smile Cute ครับยิ้มสวย
สมายคิวนั่นเองนะ
ใช่
อ่า
คะ ก็นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะคะ Cornetto คนค้นคนนั่นเองนะคะ
ครับ
ใครที่อยากจะเชียร์วงนี้นะ มาช่วยกันโหวตได้เลยค่ะที่ facebook.com นะคะ /sayitwithcornettothai ค่ะ
ใช่ครับผมอย่าลืม
รวมถึงมีคอนเสิร์ตด้วยมาโต้
ใช่คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับผมง่ายๆเลยถ้าเกิดใครอยากไปเนาะ
อืม
ง่ายๆเลยครับผมไปกินไอติม Cornetto
ใช่
ครับ หยิบฝามานะใช่ไหมแล้วก็เก็บมาเก็บฝามาแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็แบบไป
<laughs> ใช่ค่ะ
register ในเว็บไซต์ของเขาเว็บไซต์ facebook.com/saywithcornettothai
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเราล็อกอินเข้าไปใน
ครับ
Facebook ก่อนนะแล้วก็คลิกตรงที่โปรโมชั่นใต้ฝาแล้วก็ลงทะเบียนกรอกรหัสใต้ฝาได้เลยค่ะ
นี่เลยครับ ถูกต้องครับง่ายๆอย่างนี้นะครับผมฝาที่จำนวนต้องใช้นะต้องใช้อย่างต่ำ10ฝา
ใช่อย่างต่ำ 10ฝานะคะได้บัตรคอนเสิร์ต1ใบนะ
ใช่ ในการ ครับ
บัตรเนี่ยมีทั้งหมดแค่800ใบเท่านั้นนะคะแล้วก็จะได้ไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์สกาล่าค่ะเป็นรอบที่มี5วงที่เข้ารอบนะคะกับ3ศิลปินต้นแบบ Scrub Armchair แล้วก็ 25 Hours นะคะ
ใช่ครับผมนี่คลิปก็เป็นตัวอย่างเนอะแบบเอาโค้ดมาจากฝาครับผมแล้วก็กรอกใส่เข้าไปเลยนี่ไง
ใส่รหัส
R2 ตุ๊ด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 กดคำว่าส่งนะ ใช่ครับผม
ส่งเลย
ง่ายๆแค่นี้ทำไป10ฝาแล้วก็ได้บัตรเลย
แล้วก็20ฝานะคะจะได้เสื้อยืด Cornetto สุดคน1ตัว
ใช่ครับ
นี่เป็นแบบนี้ที่สมายกับคิ้วใส่มา
ใช่แล้ว
ถูกต้องครับผมต้องรีบๆหน่อยเนอะเพราะเสื้อมีจำนวนจำกัดด้วยมีอยู่ 5,000 ตัวเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทั้งบัตรนะคะทั้งเสื้อนะคะจะต้องมีทั้งหมด30ฝาด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้เสื้อเนี่ยไม่เกินวันที่15สิงหาคมแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นรีบๆเก็บรีบๆกินแล้วก็รีบๆส่งเข้าไปได้เลยเนาะใช่ไอในวันที่7เนี่ย จะมีศิลปินมาด้วย3คน
ใช่แล้ว
สามวงเลยเนาะแล้วก็รวม5ที่5กลุ่มที่เข้าไปใช่ครับผม5 วงที่เข้ารอบ
ค่ะ ก็ไปเชียร์กันได้นะคะวันที่7สิงหานั่นเองแล้วช่วงหน้าเนี่ย7 กรกฎาค
7 กรกฎาคม
ม พูดผิด7 กรกฎาคมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับสมายแล้วก็คิวแน่นอนนะคะตอนนี้ไปชม1มิวสิกวิดีโอกันก่อนเลยดีกว่านะ
7 กรกฎาคมครับผม นี่เลย ครับ
What Makes You Beautiful จาก One Direction 2ตัวเลย One Thing ด้วย
Can't be in movies. Listen to me, listen to me. Who says
ขอต้อน ใช่แล้วครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกนี่เลยครับผมพวกเราอยู่กับวงนี่เลย
ค่ะ
Smile Cute
ใช่แล้วค่ะเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะคะ Cornetto คนชนคนนั่นเองนะต้อนรับเข้าสู่รายการคนดูเป็นใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะค
ครับ ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ อ้าวเมื่อกี้นี้ เราแนะนำตัวกันไปแล้วคนนี้สมายคนนี้คิ้วก็เลยรวมกันเป็นชื่อวง
ใช่
Smile Cute นั่นเอง
ผ่านการคิดมาแล้ว
ผ่านการคิดมาแล้วคือในวงมีแค่2คนนี้เท่านั้นใช่ค่ะก็คือเล่นเปียโนด้วยแล้วก็อันนี้ก็ร้อง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วไปเจอกันมาได้ยังไง
อ่า
เป็นเพื่อนกันที่มหาลัยครับผมที่คณะ
ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ มหิดลครับศิลปศาสตร์
อ่าก็คือเป็นเพื่อนที่มหิดลเลย
แล้วเราคิดยังไง
ใช่แล้ว
ถึงแบบว่าเฮ้ยเราไปลงประกวดโครงการนี้กันใครเป็นคนเริ่มชวนก่อน
ผมเริ่มชวนเพราะว่าผม
แล้วเขาโอเคเลยเหรอครับทันทีเลย
ไม่
ไม่คือตอนแรกอ่ะ <laughs> ผมคือมันเป็นการประกวดวงดนตรีใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่คือตอนแรกผมจะเข้าไปคนเดียวไปร้องเดียวก็ไม่ได้
อ่า
ก็เลยต้องการหาแบบเหมือน partner เล่นดนตรีอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไปตามหามือกีตาร์ตามหาต่างๆมากมายอะพอสุดท้ายก็แบบหาไม่ได้ก็
ครับ ครับ
ก็เหลือ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเนี่ยเพื่อนสนิทเลยเป็นแบบ
มีของตายอยู่
อ๋ ของตายอยู่เลยเมื่อกี้พูดเลยโอ้
ใช่แบบว่าเล่นเปียโนได้ผมก็เลยชวนมาเล่นใช่ครับ
อ่า
คือเขาจำกัดว่าสองคนก็ได้
ใช่
ก็กลายเป็นแบบเปียโนอะคูสติกอะค่ะเป็น
ก็เลยเป็นสองคนเล่นกัน
น้อยๆสองคน
เป็นแบบชิลๆสบายๆนะคะแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
ชิลๆใช่ รู้สึกดีนะครับ
ใช่ค่ะสนุกดี
สนุกดี
สนุกดีเนาะ
ได้เพื่อนเยอะ
ใช่ได้เพื่อนเยอะ
แล้วเขามีภารกิจให้ทำด้วยนี่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างอาทิตย์แรกก็ไปที่ Digital Gateway ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็มีทำภารกิจคนรักก็คือต้องทำให้ผู้หญิงเนี่ยตอบรับผู้ชายรับรักต้องทำให้เขารักให้ได้ก็แบบมีทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้
น่าจะมาช่วยมาโต้บ้างนะ
ฮะ
<laughs> ช่วงนี้มาโต้มีปัญหาเรื่องตอบรับรักอยู่
อ่าครับ
<laughs> แล้วมีอะไรอีก
โอเค มีภารกิจอะไร
ก็ต้อง
และอาทิตย์ที่สองเนี่ยก็มีไปจตุจักรใช่เป็นภารกิจเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อ
ไปจตุจักร
อ่
รับบริจา
ค่ะ
า
คขายไอติมแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ย
ไปช่วยน้อง
ไปช่วยน้องๆซื้อเครื่องดนตรีให้น้องที่ต่างจังหวัดจังหวัด
ครับ
นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับผม
แล้วหลังจากนั้นมีอะไรอีกบ้างครับภารกิจหลังจากนั้น
อาทิตย์ที่สามมี
ก็มี อาทิตย์สุดท้ายก็เป็นที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็แค่เล่นดนตรีเป็นมินิคอนเสิร์ตแต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่หน่อย
เป็นมินิคอนเสิร์ต ใช่เป็นแบบเหมือนแบบรวมกัน10
อ๋อ
วงเล่นกัน
แล้วขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบไม่รู้สึกเก่งๆกุงๆอะไรอย่างงี้
แล้วมี อ๋อใช่
ตื่นเต้นใช่ตอนแรกตื่นเต้น
แบบนิ้วงอกอะไรอย่างงี้นิ้วล็อก
นิวล็อก
นิวล็อกมาเล่นดนตรีเล่นเปียโนได้ไหม
เราเล่นผิดอาทิตย์แรกเล่นผิดเต็มเลย
อ่า
เพราะว่าตื่นเต้น
แข็งอย่างนี้เลยใช่ไหมหนาวหนาวด้วย
<laughs>
นะคะแล้ว พอเราผ่าน3ภารกิจมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เป็นยังไงแบบคนอื่นเขาแบบแข็งกว่าเราไหมเขาเก่งกว่าเราไหมหรือว่ายังไง
มีจุดเด่นยังไงครับผมเจ๋งกว่าอย่างอื่นยังไง
เรามีจุดเด่นยังไงเราเจ๋งกว่าไหม
วงเราคือวงอื่นเนี่ยเขาจะเป็น full band ใช่
ใช่
ครับ
แต่วงเราเนี่ยจะเป็นแบบใช้2คนนะครับผม
สองคนเด่นตรงนี้แหละ
อ๋อเป็นมินิแบนด์อย่างงี้
อะคูสติกใช่เป็นแบบอะคูสติกเป็นชิลๆไปเหมือนแบบ
ครับ
ฟังแล้วสบายๆครับผม
อ่า
ค่ะแล้วมีทำ MV ด้วย
ใช
ใช่ไหม่คะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวใน MV ของเรา
ก็จะเป็นเรื่องราวที่อย่างเงี้ยแหละครับมันของจริงเลยคือผมเนี่ยก็ได้เจอไอ้โครงการนี้ครับผมคนคนคนเนี่ยแล้วผมก็ไปตามหามือกีตาร์ไปตามหาอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่เจอสุดท้ายก็มาเจอเขา
ครับ อ่
อ๋
ก็ชวนเล่นเปียโนกัน
า
อใช
ใช่
ก็เลยทำ MV ออกมาจากแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต
่
ใช่แล้วใช่
เลย ครับผมแล้วแบ่งงานกันยังไงเนี่ยแบบ คนนี้แบบยังไงเพราะแบบทำยังไงอะครับ
ใช่เพราะเราต้องทำภารกิจเยอะเลยนะ
ทำ อ๋อ MV เหรอคะ
ต้องแบบว่าทั้งทำ MV หมายถึงว่าทั้งโครงการเนี่ยเราต้องไป
ครับ
อ๋อ
ทำภารกิจใช่ไหมต้องไปเล่นประกวดต้องทำ
อ่า
อืม
MV อะไรอย่างนี้เรามีแบบช่วยกันคิดมีวิธีอะไรไงอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีครับก็
มีไฮเทคหน่อย
ใช่คือจริงๆคือตัวผมเนี่ยอยู่กรุงเทพแล้วจริงๆคิดว่าอยู่พัทยาเป็นคนพัทยาแล้วคือแบบว่าเราก็ต้องแบบแยกกันกลับบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างพอได้เพลงมาได้โจทย์มาแล้วก็ต่างคนต่างไปซ้อม
โอ
ผมก็ไปฝึกเนื้อร้องมาคิวก็ไป
้
เปียโน
เปียโนมาแล้วเราก็แบบถ้าตรงไหนเราแบบเรามีปัญหาเนี่ยเราก็จะส่งเหมือน WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยส่งแบบเสียงมา
WhatsApp เป็น voice
voice มาว่าแบบ
อ๋อหุย
ถ้าอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไฮเทค
จริงจังมากแบบเดี๋ยวต้องใช้สกงสกายอะไรอย่างงี้แบบเล่นสดแบบ
ครับผมใช่ ใช
อ๋
ดูผ่านจออะไร
่
อ
ใช่แล้วก็แบบเอออย่างนี้ไม่ดีถ้าอย่างนี้แล้วก็มา
อย่างงี้
arrange ใหม่เลยครับพอสุดท้ายว่าก็เราจะมีเวลามาเจอกันประมาณพฤหัสกับศุกร์
อ๋อ
ครับ
เพราะจะเล่นวันที่วันเสาร์
แล้ววันเสาร์ก็เจอกันวันศุกร์
แล้วก็ซ้อมกัน2วันอะไรเงี้ยครับว่าแบบโอเคไหมรวมกัน
ซ้อม
เห็นไหมต้องใช้ความพยายามมากจริง
พยายามมาก
จริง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 
ๆนะถึงจะได้ออกมาเป็นผลงาน
เหนื่อยมากจริง
ใช
ในชิ้นนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดมิวสิกวิดีโอให้ดูด้วย
่ โอ
ใช่ MV
ที่สมายกับ
เคครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
คิวทำกัน
ชื่อเพลงคนนี้ครับของ Scrap cover โดย
เป็นคนนี้
Mike กับคิว
อ่ ได้ครับผมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้นะคะ เดี๋ยวเรายังไงให้ย้ำอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนวันไหนให้ขายของตัวเองเลยเต็มที่เลยให้คนโหวต
ครับ
ก็เดี๋ยวจะมี
โหวตเรา
โหวตเราใช่ไหมโอเค
เออใช่
ก็
ก็เข้าไปดู
โหวตวงนี้สิ
MV ใช่
ใช่
เข้าไปดู MV ของเราได้ใน YouTube ครับผมก็
ครับ
search ว่าอะไรนะโคนคนคนปี
คนค้นคนปี 2
ครับ
2แล้วก็ Smile Cute ก็จะเจอ MV เพลงคนนี้นะครับผมของเรา
ครับ
แล้วก็
ก็เข้าไปดูได้แล้วก็
ฝากเพจ Say It with Cornetto ด้วยค่ะ ไปกดไลค์แล้วก็มี
จะมีระบบโหวต
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เข้าไปโหวตกันแล้วก็เลือก Smile Cute นะครับ
โอเคได้ครับผมก็
ได้ค่ะ
บอกไว้เต็มที่แล้วนะมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหม
ก็มีสกาล่าใช่ไหมคะ
อ๋อ
มีคอนเสิร์ต
ใช่
ใช่ไป
ใหญ่
สุดท้ายวันที่ 7กรกฎาคมเนี่ยก็จะมี
เจอวันไหน
ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
อ่า
ที่สกาล่าครับผมสยามสแควร์
ก็มีพี่ๆด้วยเป็นพวกพี่ Scrap Up Share แล้วก็
ครับ
25
แล้วก็พร้อมกับพวก
25
hours
เรา10วง
อ่
10 วงเลย
ใช่จะไปแจม
า
นะคะทั้งหมด
กัน
10 วงนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันได้เนาะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดมิวสิกวิดีโอให้ดูละกันนะคะ ที่น้องๆเขาตั้งใจทำมานะคะ
ครับ
ยังไงฝากด้วยสำหรับวง Smile Cute นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทั้งสองคนนะคะ มาร่วมรายการกับเราขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับอ่ะ
อ่ะตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอของพวกเขาได้เลยค่ะ คนนี้จาก Smile Cute แล้วก็ในวันที่เขาต้องไปจาก 25 Hours ค่ะ
ลองพบกันก่อนสายเกินไป หากคิดว่าเขานั้นใช่ อย่าเก็บไว้ ในใจคนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจ หากใช่อยู่แล้วใครจะรู้อะไร ว่าจะเจอกันง่ายๆ ที่ตามหา มันนานสักวันอาจผ่านไป หรือเธอจะเป็นคนเดียวคนที่เฝ้ารอ บางสิ่ง ที่หาย อาจจะเป็นคนนี้เธอหยุดลงตรงนี้มาเติมวันดีๆ ต่อจากนี้ไป อาจจะเป็นคนนี้ถ้าหากเป็นคนนี้โลกที่เคยว่างเปล่า มันไม่เหมื เดิมฉันอยากให้เธอ บอกฉันก่อนจะสายเกินไป หากคิดว่าฉันนั้นใช่ อย่าเก็บไว้ ในใจคนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจ หรือเธอจะเป็นคนเดียวคนที่เฝ้ารอ บางสิ่ง ที่หาย อาจจะเป็นคนนี้เธอหยุดลงตรงนี้มาเติมวันดีๆต่อจากนี้ไป อาจจะเป็นคนนี้ถ้าหากเป็นคนนี้โลกที่เคยว่างเปล่า มันไม่เหมือนเดิมถ้าเธออยากจะรู้ ใครเพียงสักคนที่เธอรัก ใครเพียงสักคนที่เธอฝัน ใครเพียงสักคนที่เธอนั้นหามานานอาจจะเป็นคนนี้เธอหยุดลงตรงนี้มาเติมวันดีๆต่อจากนี้ไป อาจจะเป็นคนนี้ถ้าหากเป็นคนนี้โลกที่เคยว่างเปล่า มันไม่เหมือนเดิมถ้าเธออยากจะรู้